เพราะฉันต้องการฟูมฟักตัวเองไง เพราะว่าถ้าตัวเราอะค่ะยังรู้สึกแย่ทุกครั้งอยู่กับสภาพแวดล้อมที่คนคนนี้ทำร้ายใจเราทุกวันอะเราจะฟูมฟักตัวเองได้ยังไงเราจะเต็มได้ยังไงจากประสบการณ์ที่ครูเจอมาเป็นพันๆเคสไม่มีใครค่ะที่ไม่เต็ม ไม่มีใครที่ไม่เต็มอะแล้วสามารถที่จะเป็นรักไร้เงื่อนไขได้คนที่สามารถเป็นรักไร้เงื่อนไขได้เขาเต็มมากๆเขาถึงรักไร้เงื่อนไขได้แต่ตัวเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงก่อนว่าฉันยังไม่อุดมสมบูรณ์ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่เต็มฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่สุขแบบ สุขแบบสุดๆสุขแบบ ไม่มีกังวลอะไรแล้วสุขแบบอิสระแล้วถ้าเรายังไม่ได้เกิดสภาวะโมเมนต์นั้นการที่เราจะมีเงื่อนไขอย่าได้รู้สึกผิดได้ไหมคะ ได้โปรดฟูมฟักตัวเองก่อนว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในกลุ่มคนที่ดีๆฉันมีสิทธิ์ที่จะ เฮ้ยทำอาชีพที่สุจริตและแลกเปลี่ยนมาเป็นเงินได้ฉันมีสิทธิ์ที่จะดูแลใจตัวเองฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกคบคนอยู่ในกลุ่มคนดีๆได้ฉันมีสิทธิ์ ฉันมีสิทธิ์ที่จะวางคนที่ทำร้ายหัวใจฉันและเอาเปรียบฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองแม้มันจะเป็นอะไรที่มีเงื่อนไข ฉันมีสิทธิ์ที่จะสร้างสิ่งนี้เพื่อฉันเป็นผู้ให้และฉันก็ได้รับผลตอบแทนฉันมีสิทธิ์แลกเปลี่ยนไม่ใช่ว่าพอเราให้สิ่งนี้คนให้เงินหน่อยรู้สึกแย่ ไม่ได้นะคะเพราะความรู้สึกเนี้ยมันจะทำให้เรายิ่งขาดแคลนความรู้สึกนี้มันจะทำให้เรายิ่งจนแล้วจนอีกอันนี้เรื่องจริงนะความรู้สึกเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรที่จะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดังนั้นอะไรที่มันจะเป็นเงื่อนไขแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ยอมรับในเงื่อนไขนั้นแบบไม่หลอกตัวเองว่าโอเคฉันยังมีเงื่อนไขอยู่และความเงื่อนไขที่มันเต็มเต็มเราอะค่ะเต็ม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 จนเรารู้สึกล้นอะวันหนึ่งความมีเงื่อนไขนั้นมันจะหายไปเลยค่ะมันจะทลายไปแบบอย่างแบบง่ายดายเลยวันที่เราเต็ม และเราก็จะให้ทุกคนแบบไร้เงื่อนไขได้แต่วันนี้ให้เรายอมรับตามความเป็นจริงก่อนว่าเออฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่เต็มฉันรู้สึกว่าฉันยังต้องการคบคนที่พลังงานดีๆอ่ะฉันยังต้องการคบคนที่ให้ความรู้กับฉันฉันยังต้องการอยู่ในกลุ่มคนที่พัฒนาชีวิตฉันให้ดีขึ้น ก็ยอมรับได้ค่ะ ไม่ได้ผิดอะไรเลย